สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการกองทัพไทย พบกับดิฉันกนกวรรณเอนอ่อนค่ะ สำหรับช่องทางการรับฟังรับชมนะคะ FM 99.5 MHz AM 1521 กิโลเฮิรตซ์ และทางช่อง YouTube รายการ Vintage Hit Song ค่ะ สำหรับวันนี้ เราก็จะมีสาระดีๆมาเล่า เกี่ยวกับเรื่อง บรรพชนคนบุรีรัมย์คนอีสานมาจากไหน กินอะไรกันในยุคแรกเริ่ม ค่ะ อันนี้เราก็จะ พักไปก่อนนะคะเราก็จะมี สาระที่สำคัญกว่าในการที่เราได้ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงานก่อสร้าง งานน้ำเข้าทำการติดตั้งระบบผลิตน้ำประปาสำเร็จรูปขนาด 10 ลูกบาศก์เมตร ในขั้นตอนการสร้างฐานอาคาร และโครงสร้างระบบผลิตน้ำประปาสำเร็จรูปขนาด 10 ลูกบาศก์เมตร โครงการประจำปีงบประมาณ 65 ณ บ้านทุ่งน้ำผุด หมู่ 5 ตำบลท่าข้าม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ขาดน้ำไม่ได้เพราะน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญ เราอยากให้ประชาชนมีน้ำดื่มน้ำใช้อุปโภคที่ ดื่มแล้วสะอาดปราศจากโรคภัย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราก็จึงไป ติดตั้งระบบผลิตน้ำให้กับประชาชนได้มีน้ำดื่มที่ถูกสุขลักษณะค่ะ พักฟังเพลงสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมา รับฟังว่าบรรพชนบุรีรัมย์คนอีสานมาจากไหน พักฟังเพลงสักครู่ค่ะ